สำหรับคนนี้เอาไปแค่นี้พอ 195,000 เท่านั้น
195,000 รวนไปหมดเลย
เอ้า Z900 คันต่อมาครับปี
ครับ
17นะสีเหมือนกันเลย
เหมือนกัน
คันนี้ก็ของแต่งออกแนวแบบว่ากลัวล้มไง
ใช่
นะท่อ slip-on ปลาย SC มีแล้ว
ครับ
crash bar มีแล้วนะปั๊มบนแต่งมีเรียบร้อยแล้ว นะยางหน้าหลังใหม่ๆ ไม่ 20,000
หมาย20,000โอ้โห
ลืมบอกไปนะว่าคู่นี้มี quick shifter ทั้งคู่คันนี้ถูกกว่านี่ 10,000 เอาไป 185,000 เท่านั้น
185,000เท่านั้น
เฮ้ยกลับมาแล้วเว้ย
มาแล้ว
ซู7ครึ่งนะ GSX 750 ABS ปี
ครับผม
2018 คันนี้สีน้ำเงินดำยอดฮิตตลอดกาลทำไมถึงฮิตรู้ไหมครับเพราะว่ารถมันได้4สูบแล้วมันราคาโคตรถูก
8 ใช่
ราคาตลาดนี่โคตรถูกไม่มีคนเล่นกันสมัยก่อนไม่มีคนเล่นกันเราเอามาขายปุ๊บมีเท่าไหร่ก็หมด
ใช่
นะ ไมค์คันนี้ก็ 24,000 โล นะสภาพนี้ก็ถือว่าเลี่ยมนะยางหน้าหลังใหม่กันล้มมีแล้ว นะเลี่ยมเลยแหละสวยเลยแหละ
ไร้ตำหนิ
เฮ้ยแล้วเสียงโคตรแน่นอ่ะ 165,000 เท่านั้น
165,000เท่านั้น
มาครับ Yamaha MT07 ปี 2019 และปี 2018 นะ
18
ปี 19 คันนี้ก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็น Minor Change ก็คือไฟหน้าที่เป็นเอเลี่ยนนะตัวนี้มีเบาะแต่ง
ใช่
Redline นะสติ๊กเกอร์สีแดงสติ๊กเกอร์ล้อสีแดงยางหน้าหลังใหม่
ครับ
ท้ายสั้นมีเรียบร้อยแล้วนะอันนี้ยังเป็นท่อเดิมอยู่นะส่วนสายเบรกนี่ก็ไล่เป็นสีแดง
ใช่
นะโช้คหน้านะอันนี้เป็นโช้คแต่งนะตัวนี้เป็นไส้แต่งนะ
ตกแต่งแล้ว
มันได้ความนุ่มหนึบนุ่มหนึบเพราะว่ารถมันสายโดดสายยกบางทีแบบยกไปแล้วพอลงแล้วก็แทกนี่
ใช่หน้าสะบัดอีก
นี่มันซับขึ้นไมล์ 24,000 โล
โอ้โหแน่นๆสำหรับสายเบรก
169,000 พอ
169,000 เท่านั้น
นะ คันนี้ปี 18 นะกระจกเดิมอยู่ยางหน้าหลังใหม่ท้ายเดิมอยู่โอ้คันนี้เรียกว่าเดิม
อยู่ครบ เดิมเลย
คันนี้เรียกว่าเดิมเลย นะสภาพสวยพร้อมใช้งานอย่างที่บอกครับซื้อรถกับผมไม่ต้องดูเยอะหมุนซ้ายหมุนขวาให้เสียเวลาเพราะผมดูให้พี่แล้วสวยทุกคันนะไมล์
ใช่
22,000 โล 159,000 พอนะ
159,000
และคันสุดท้ายคันนี้ลูกค้าฝากขาย
ฝากขาย
นะฝากขายแล้วก็จัดเป็นโปรพิเศษให้
ฝากขาย ครับ
ใครอยากจะขับรถค่ายอิตาลีดูคาติ นะเป็นรถที่ราคา drop ลงมาเยอะ
ครับ
เพราะมันเกี่ยวเนื่องจาก ยอดไฟแนนซ์แต่ไม่เป็นไรเราเอามาขายสดนะรถผู้ดี
ใช่
อิตาลี
อิตาลี
นะสายแดงต้องยกให้เขาเลยดูคาติมอนเตอร์795นะ ABS ปี
ครับผม
2013 คันนี้ เอาไปเล้าๆเลยนะเล้าๆเลยนะ 95,000 พอ
95,000 เท่านั้น
นะมอนสเตอร์
ไม่ถึงแสนอ่ะ
795 โอ้โหแล้วไม่ 16,000 ท่อก็มี
ไม่ 16,000 ใช่ โอ้โห
95,000 ตำหนิมีจุดเดียว
ครับ
นะบางคนหน้าแตกขี้เกียจหา
ครับ
นะจริงๆแล้วก็หาได้แต่ว่ามันรถฝากขาย
ใช่ ใช่รถฝากขาย
นะก็ตามสภาพไป
ครับ
บางคนหน้าหาในกลุ่มก็1,000 กว่าบาท
ใช่
นะสนใจติดต่อได้ที่
062-835-2742
ไปแล้วครับวันนี้ไปขายปลาหมึกต่อสวัสดีครับ
<laughs>